สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลายคนอาจไม่รู้ชมพู่ทำสิ่งนี้ให้แตงโมตบหน้าพวกดราม่าเต็มๆก่อนหน้านี้เป็นประเด็นดราม่าไม่น้อยหลังจากที่ไร้เงาของซุปตาสาวชมพู่อารยาในงานไว้อาลัยเพื่อนสนิทแตงโมนิดาที่จากไปอย่างกระทันหันดังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยากระทั่งเวลาต่อมาได้มีการเผยว่าตอนนี้ชมพู่ท้องแก่ใกล้คลอดทุกทีมันไม่ดีที่จะไปงานศพหรือออกไปข้างนอกพบปะที่คนเยอะๆวันเป็นอันตรายต่อแม่และเด็กและสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือสาวชมพู่ได้ให้พี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวเป็นตัวแทนไปแทนนอกจากนี้เธอยังจัดทีมการ์ดมาสนับสนุนเพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดในงานไว้อาลัยแตงโมด้วยหรือแม้แต่ช่วงเวลาที่แตงโมสูญเสียพ่อโสชมพู่ก็ไปร่วมอาลัยและอยู่ข้างๆตลอดซึ่งบ่อยครั้งพวกเขาก็ไม่ได้ป่าวประกาศหรือเปิดเผยออกสื่อให้เห็นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ